ตัวใหญ่ครับนี่ปลาใครวะนี่
เนื้อกำลังตันเลยอ่ะพี่สวัสดีครับ
กลมเลยอ่ะ
นะครับ เริ่มมาครับ พาน พานฉาบมาครับจากชัยนาทมา จะล่าเหยื่อตรงนี้ครับนี่ขังไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ปลาดุกเป็นบ่อเลย
โอ้มากินแล้ว
จะได้ไหม นู่นขึ้นเป็นตัวเป็นตัว
ปลาดุกมือนี่เลย
ขังไว้ให้แล้ว ขังไว้ให้แล้วจะเอาได้หรือเปล่า
มันต้องให้เป็ดโน้มไง
หรือเปล่าพี่
นิยมนิยม
นิยม
มีปลา
ปลาของนิยมฉลาดไม่กินง่ายๆหรอก
ขึ้นมาปุ๊บไปเห็นเลย
มาโชว์ตัวเฉยไม่กิน
แต่ลงไปไม่กิน
เอาที่
ก็เอาปลามามัน
จะตกได้ไหมเลี้ยงไว้ให้บ่อแล้วเนี่ย โชว์ตัวเฉยครับ พานมาจากชัยนาทครับพานฉาบครับ ที่ว่าแน่ๆจะเอาขึ้นได้ไหม
เนี่ย
<laughs> เนี่ยโชว์ตัวเห็นไหมนู่นน่ะ เอาให้ได้สิ สักตัว อย่านะอย่าโอ้ยปลาเราแท้ๆ
บอกแล้วของใครครับ
โอ้ย
ฮะ
เอาไว้ก่อนเอาขังไว้ก่อนเดี๋ยวถามไว้ก่อน เซียนฉาบครับ
นี่แดดแดดเดียวกำลังดีเลยเนี่ย
เซียนฉาบเรามาเอา ปลาเราไปซะแล้ว
เนี่ยเราไม่
เกี่ยวไว้ก่อนนะค่อยนี่
ของใครล่ะ จำได้ป่ะชื่อ
ปลานิลของ ของเทศบาลส่วนรวม
เราเอาปลาดุกไปแกงไม่ใช่ไม่เอาปลานิล ปลานิลเอาเมื่อไหร่ก็ได้
อุ้ย เนี่ยเอามันดีๆดีครับมันเจ็บมันนะ
เดี๋ยวมันม้ามแตกมันไอ้นี่เลยนะ
โอ้ ดีแต่มันก็ขมหมดเลย
เออ
ทำของผมดีๆหน่อยครับบ่อปลาผมไม่ใช่ปลาช้ำครับ
ผมอุตส่าห์
เราของพี่
คนโจทย์คนแรกให้โจทย์มาเอาปลาดุกมันจะไปเอาปลานิล
เพราะปลานิลมันดันกินก่อนปลาดุก
เอาลึกกว่านั้นมั้ง
โยนลงไปกับพี่น้องครับ ต
โอู้โห
ม
หมดเลยครับ เดี๋ยวมันก็ไปบอกไอ้ดุกอย่ากินนะ
เอาปลาดุกโจทย์คือปลาดุก
เอาปลาดุกหายไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ปลาหมอไม่เอาปลาหมอเล็กไม่เอาอย่ามาก่อกวนพานเขา นี่มาแล้วลูกพี่ครับโชว์ตัว
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ปลานิยมครับโชว์ตัวเฉยไม่กิน
อ้าว
มามา
เส้นปากว่าเส้นปาก
มานี่นี่มับ
เออ
ฟับ
มับสิ
ฟับ
มับ
ปั๊บ
<laughs> ไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้า
มันผมไม่
ปลานิยมมาโชว์เฉยไม่ใช่ปลาตะเอก
ฉลาด
เขาแยกนะบ่อปลาใครเป็นปลาใคร
ยาไอ้นิ่ม
เอ้ยตัวเดิมป่ะนะ
ไป ไม่เอา
ไอ้ดุกอยู่ไหนไอ้ดุก
ปลานินไม่เอาปลานินไม่เอาถอยไปน้องถอยไป
โอ้เยอะแยะเลย วับ
ทับทิมไม่เอานะครับ
ไอ้ดุกไปไหนหมดเลยเนี่ย
นี่ทับทิมมาแต่ไม่เอายังไม่เอา เพราะว่าโจทย์เราคือปลาดุก ว้ายมาอีกแล้วปลานิลมาอีกแล้วฉาบเอ้ย
ก่อย่าง
โจทย์เราไม่ใช่
ย่างทาเกลือเนาะ
แต่มันแกงไม่ได้อะ
โอ้ย
หรือว่ายังไงแล้วแต่
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เอาโจทย์เราให้ไม่ได้ปลาดุกก่อน
เออถ้าไม่ได้เราค่อยปล่อย
ถูกต้อง กำลังสวยเลยแต่เรายังไม่เอาครับเพราะโจทย์เราคือปลาดุก
ทำเป็นปลาเกลือนะ
เออ ไม่เอาตอนนี้ไม่เอา เอาไว้ก่อนปล่อยก่อน
ล่าไอ้ทุกคนตอนนี้
เดี๋ยวที่โจทย์เราคือปลาดุกเนี่ยโอ้ฉาบเอาลงน้ำสิ เจ้าของเจ้าของบ่อเอากระชังมาแล้วเขากระชังมาทำไม เอาใส่กระชังไว้ก่อนฉาบใส่กระชังไว้ก่อน เผื่อเราไม่ได้
เนี่ยเนื้อกำลังหวาน
เออเอางั้นนะ อย่าลงไปลึกนะเดี๋ยวติดมันขึ้นไม่ได้อีก น่านเสร็จบอกแล้วเสร็จเสร็จ เสร็จเรียบร้อย จบไปเก่งโอ้ย อย่าลงไป
เข้าไว้ดู
มินมาสองแล้ว
นั่น
นั่นมานี่นี่แก โอ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้เสร็จแล้วครับ เข็นรถก่อนครับพี่น้องหยุดตกปลาก่อนตอนนี้เอาเอาที่ปลาดุกที่ปลาดุกที่
มันไม่กินไส้เดือนแน่มันเก่ง
แม่อร่อยไง มาทับทิมยาทับทิมยา
อย่าลุกมาแล้ว
ไอ้ดุกไว้ก่อนไอ้ดุกมัน
ลุก
มันน่าจะสวบเลย คือมันเคยกินอาหารมากกว่า
ใครเลี้ยงมันก็รู้อยู่ คนเลี้ยงก็เหลี่ยมเยอะอยู่
เออเอาเอา
ฮึบฮึบ
เอ้ยเอ้ยไหนวะเขาปลาไข่บางโง่จริงวะ ปลาตะเอกนี่เดี๋ยวถือดิถือยกกันดิ
ของใคร
ถือถือถือ
ดูชื่อของใคร
ไม่ดูบาร์โค้ดที่ว่าสแกนหลังไว้ห้องใคร
ว่าของใคร
เสร็จแล้วครับเป้าหมายของเราปลาตะเอกแล้วนี่ปลาอย่างงี้นี่ปลานิยมไม่โง่แบบนี้หรอก โอ้ยใครมาอีกวะนี่
แก๊สเต็มเลย
แกมาทำไมเย้เขาตกปลากันอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
แกมาส่งแกมาส่งแกอะไรที่บ่อ
สวัสดี
รถชาบรถเก่งก็มา พากระทรวงศึกษามาดูงานบ่อปลา
เอ้าเดี๋ยวไปดันรถลุงบกอีกแล้วบัดเนี้ย วันนั้นตกไม่เห็นได้เลย
ไหนอ่ะ มาแล้วอะไร
นู่นดูดิตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะอุ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย ปลานินอีกแหละโอ้ย
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ
โอ้ตัวละห้าสิบบาทแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
ตัวใหญ่ครับนี่ปลาใครวะเนี่ย
เนื้อกำลังตันเลยเอาพี่เดี๋ยว
กลมเลยอ่ะ
โอ้โห ใส่ชังไว้ก่อน
บอก ไอ้ดุกมันตามหลังมา
ใส่ใส่ช่างไว้ใส่ช่างไว้
หมดแล้วมั้ง
บ่อเราโจเราจนจบ
ปลานิยมนึงก็กินเบ็ดง่ายไงปลานิยมเนี่ย
นาน